โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ มหามงคลหนุนนำชีวิต น้อมจิตศรัทธาสู่การปฏิบัติ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
ส่วนบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยก็มีประวัตินะครับว่าสมัยหนึ่งที่ สังคสังคายนาพระไตรปิฎกในครั้งที่สามนะก็พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ได้ส่งคณะพระธรรมทูต ไปทั่วโลกเลยนะการที่เราเป็นคนในฝั่งสุวรรณภูมิ แล้วได้รู้จักพระพุทธศาสนานะได้มาสวดมนต์ได้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็มีคนถามอาจารย์ว่าการเรียนวิชาเนี่ยเรียนยังไง อยากจะเรียนบ้างต้องทำยังไง นะซึ่งซึ่งตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับเรียนกับครูบาอาจารย์ในในโลกทิพย์ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะคือเรียนแบบกายทิพย์เนี่ยท่านท่านมาสอนอาจารย์ นะอาจารย์เองก็ยังไม่รู้คำตอบนะก็เลยเคยถาม พระอาจารย์ผู้รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวอาจารย์ถึงได้พบครูบาอาจารย์หลากหลายมากทั้งทั้งที่อาจารย์ไม่เคยรู้จักท่านเลยนะตัวอาจารย์เองก็ยังไม่ได้คำตอบนะแต่ก็มีโอกาสได้เรียนกับครูบาอาจารย์เนี่ยมากทีเดียวนะ เช่น อาจารย์นั่งสมาธินะที่เรียนบ่อยที่สุดเนี่ยอาจารย์จะได้เรียนกับสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะซึ่งสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยได้สอนมนต์คาถานะบทพิเศษเลยบทที่หลายคนที่เป็นลูกศิษย์ในสายเนี่ยก็ได้สวดกันอยู่ก็คือมหายันมนตาเก้านะ นะ มหายันเนี่ยอาจารย์เขียนขึ้นจากนิมิตที่ที่ได้เห็นนะครับแล้วก็ ครูที่มาสอนต่อเนี่ยก็คือสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะ อาจารย์นั่งสมาธิอยู่นะก็มีปรากฏภาพยันมหายันมนตาเก้านะเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ เห็นสมเด็จพระจารย์โตมานั่งอยู่ข้างหน้า อาจารย์จะเห็นสั้นๆแค่นี้นะ เอ่อ เห็นประมาณ สามถึงห้า วินาที เสร็จแล้ว นิมิตนั้นก็หายไปหลังจากนิมิตนั้นหายไปเนี่ย จิตอาจารย์ก็เริ่มสวด สวด เป็นมนต์คาถามหายันมนตาเก้านะนะก็เริ่มสวดตามเลยนะสวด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 จนจนจิตเนี่ยรู้ตัวจนรู้ตัวว่าอุ๊ยเรากำลังสวดอะไรสักอย่างก็ถอนสมาธิออกนะพอถอนสมาธิก็เลยจด จดก็เลยอ๋อ นี่คือมนต์คาถากำกับยันนะคือคือเหมือนกับปรากฏภาพยันนั้นขึ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ จิตก็เริ่มสวดมนต์คาถาแล้วอาจารย์ก็เลยบันทึกเอาไว้เป็นมนต์คาถากำกับมหายันมนตาเก้านะนะซึ่งครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะให้กันคนละเรื่องคนละแบบอย่างนี้นะหรืออย่าง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะท่านก็มาช่วยแก้อักขระนะอักขระมหายันมนตาเก้านะท่อนล่างนะแล้วก็บอกนะบอกวิธีก็คือพอพอท่านก็นิมิตภาพแล้วก็บอกเนี่ยเป็นเสียงพูดเลยนะแล้วท่านก็บอกว่าให้ไปสวดรับแสงพลังพุทธานุภาพนะตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือแสงพลังพุทธานุภาพ ท่านก็นิมิตภาพให้เห็น เป็นริมแม่น้ำนะแล้วแล้วในจิตเนี่ยแล้วท่านก็หายไปแล้วก็พอถอนสมาธิออกมาก็รู้ว่าอ๋อคือมันมันจะเป็นก้อนความรู้มาอยู่ในหัวอย่างเงี้ยนะมาอยู่ในสมองเลยว่าให้ทำอะไร ขั้นตอนคืออะไรทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียนกันยังไงแต่ว่าในประสบการณ์ของตัวอาจารย์เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ทุกครั้งนะจะได้พบครูบาอาจารย์เนี่ย สั้นๆนะ สาม สามวินาทีห้าวินาทีไม่เกินนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ความรู้ต่างๆก็มาอยู่ในหัวแล้วนะแล้วก็ถ่ายทอดออกมานะหรืออย่างอีกครั้งหนึ่งก็ นั่งสมาธิอยู่ที่ที่ถ้ำวัวแดง ขณะที่นั่งสมาธิไปก็ปรากฏภาพพระรูปหนึ่ง มานั่งอยู่ข้างหน้า นะซึ่งไม่รู้จัก นะเห็นจีวรสีเข้มๆออกม่วงๆหน่อยท่านก็นั่งอยู่ข้างหน้า นั่งอยู่สักพักหนึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าท่านคือใครไม่รู้จักนะแต่พอถอนสมาธิออกมาแล้วเนี่ย ก็ไปหานะไปเดินหาพอดีที่ที่ถ้ำถ้ำวัวแดงก็จะมีภาพ เกจิอาจารย์เนี่ยนะครับอยู่อาจารย์ก็ไปหา เดินไล่หาดูก็ไปเจออ๋อ นี่คือหลวงปู่ผางนะหลวงปู่ผางจิตตคุโตนะซึ่ง ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะอาจารย์ก็เออแปลกใจแต่สิ่งที่ได้รับเนี่ยอาจารย์ก็ได้รับมนต์คาถานกยุงทองหรือเป็นคาถาบารมีสำเร็จนี่แหละนะคือคือก็ได้ได้อะไรต่างๆมานะเป็นมนต์คาถา วิมุตติสุขอะไรต่างๆซึ่งซึ่งก็เขียนถ่ายทอดออกมานะเขียนถ่ายทอดออกมาซึ่งครูบาอาจารย์มาให้เนี่ย อาจารย์ก็น้อมจิตรับท่านเป็นพระอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็เริ่ม บันทึกบันทึกมาเรื่อยๆนะครับหรืออย่างการที่อาจารย์สร้าง เอ่อ มหายัน ปักษาสวรรค์มหาเศรษฐีเรียกทรัพย์เนี่ย อันเนี้ยก็ได้พบกับขุนพันธลักษ์นะขุนพันธรักษ์ราชเดชนี่แหละแล้วก็ได้พบกับกรมหลวงชุมพร นะซึ่งซึ่งก็แปลกประหลาดมากนะเพราะอาจารย์ก็ไม่เคยรู้จักท่านไม่เคยไปไปศึกษาอ่านอะไรต่างๆนะพอได้พบปุ๊บเนี่ย คือจิตก็น้อมวิ่งตามไปเลยนะท่านก็พาไปสถานที่หนึ่งแล้วก็ได้เห็นนกกระเวกบินออกมาเห็นลายเส้นยันอะไรต่างๆนะพร้อมคาถาด้วยอาจารย์ก็แปลกใจแต่ก็จดบันทึกเอาไว้นะก็ถือว่าเป็นการได้เรียนนะครับเป็นการได้เรียนกับครูบาอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์นะคือเป็นกายทิพย์ที่ท่านมาสอนอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ได้ทำทำตามไปเรื่อยๆนะครับหรืออย่างเป็นแผ่น ปักษามันตาเนี่ยนะอันนี้ก็ได้เรียนกับ กรมหลวงชุมพรนี่แหละอาจารย์ก็เลยทำออกมานะบันทึกออกมาแล้วก็เป็น เป็นแผ่นตะกรุดยันปักษามันตา ได้เห็นคือเวลาได้พบครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะนำไปที่สถานที่ด้วยนะสถานที่สถานที่นั้น สัมผัสแบบตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยอะนะบางทีก็ได้กลิ่นด้วยได้ยินเสียงเหมือนกับเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะณเวลานั้นนะแล้วก็บันทึกทุกอย่างจดจำทุกอย่างแล้วก็นำออกมาแล้วก็มาจดบันทึกมาถ่ายทอดนะหรือยังมีอีกครั้งหนึ่งก็ได้พบกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะอาจารย์ก็นั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ ท่านก็มาปรากฏกายอยู่ข้างหน้านะแล้วท่านก็บอกว่า ไปเกษียณสมุทรไหม อาจารย์ในจิตก็น้อมไปว่าไปครับพอไปครับปุ๊บก็เห็นเห็นท่านอยู่ข้างหน้าตัวอาจารย์อยู่ข้างหลังเหมือนลอยไปเลยเหมือนลอยไปเลยนะเหมือนลอยลอยไปวาบไปเลยอะนะแล้วก็เห็นสถานที่เป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่แล้วก็มีกลิ่นฉุนมากเลยมีกลิ่นแบบ กลิ่นฉุนมากนะแล้วก็ได้เห็นเป็นเป็นขวดคล้ายๆเป็นเจกันแก้วนะสวยงามมากแล้วก็เห็นน้ำเนี่ยเป็นสีส้มๆเรืองแสงนะแล้วในจิตก็บอกว่านี่คือน้ำอมฤตนะซึ่งก็แปลกดีเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ไม่เคยรู้จักนะแต่มาหาข้อมูลทีหลังนะอาจารย์ก็เลยได้เห็นว่าอ๋อ น้ำน้ำอมฤตเป็นแบบนี้เป็นสีนี้นี่เองแล้วก็ที่เกษียณสมุทรเนี่ยพอไปหาข้อมูลในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เลยได้รู้ว่าที่เกษียณสมุทรจะมีดอกไม้อยู่ดอกหนึ่ง มันจะมีกลิ่นฉุนมากนะก็เลยรู้ว่าโอ้โห เหมือนข้อมูลที่เขาเขียนเอาไว้เลยนะแล้วอาจารย์ก็ได้ไปเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือประสบการณ์ที่เรียนนะใช้คำว่าเรียนกับครูที่ที่ไม่ใช่มนุษย์นะซึ่งซึ่งก็มีหลากหลายมากเลยที่ที่ได้เรียนนะหรืออย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยอาจารย์ก็ต้องสารภาพตรงๆว่าตอนแรกไม่รู้จักท่านเลย นะแต่ขณะที่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำเนี่ยก็ ท่านก็มาปรากฏกายอยู่ด้านหน้า เป็นในท่านั่งสมาธินะอาจารย์เห็นเป็นภาพนะแล้วก็ปากก็ไม่ได้ขยับนะเวลาที่ได้พบครูบาอาจารย์ ท่านก็บอกว่า ให้ใช้ปัญญาและมีเมตตา เนี่ยท่านก็จะมาสอนมาอย่างเงี้ยสองครั้งเลยนะมาสอนมาสอนคือคืออาจารย์ก็เข้าใจว่านี่คือครูในโลกทิพย์เนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์นะพระอรหันต์ท่านพูดน้อยนะแต่ก็ ทำให้พอหลังจากที่เราถอนสมาธิออกมาอาจารย์ก็ไปเดินหาอีกว่าเอ๊ะ หลวงปู่ท่านนี้เป็นใครหนอนะท่านมาบอกอาจารย์ให้ใช้ปัญญาให้มีเมตตา ก็ไปเดินหาจนเจอภาพว่าอ้าวนี่คือหลวงปู่ทวดนะก็เลยได้รู้อีกเนี่ยนะครับว่าอ๋อหลวงปู่ทวดท่านมาสอนนะหรืออย่างเวลาที่อาจารย์ฝึกกรรมฐานนะฝึกกรรมฐานเนี่ยก็จะมีสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านก็จะมาสอนเป็นประจำนะสอนเยอะที่สุดนะก็เลยได้รู้ว่าโอ้ตัวเราก็มีบุพกรรมร่วมกับท่านนะท่านจึงมาเมตตามาสอนเราตลอดเลยนะมาสอนนะ แล้วก็ยังมีได้เรียนนะได้เรียนวิชาอะไรอีกอีกอีกหลายอย่างเลยเวลาที่ฝึกเวลาที่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันมีจริงนะมันมีจริงเพราะว่าตัวอาจารย์เองพอได้รู้วิชาขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถนำมาใช้ทำอะไรได้อีกหลากหลายหรือแม้กระทั่งอีกคนหนึ่งที่ที่ตัวอาจารย์มักจะใช้ประจำเลยนะใช้บริการประจำอันนี้คืออาจารย์เรียกเขาว่าพี่ดำนะคำว่าพี่ดำก็คือเป็นตัวอาจารย์เองนี่แหละในอดีตชาติเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วนะคือขณะที่ปฏิบัติไปเนี่ยเราก็ได้ได้ย้อนระลึกชาติไปนะได้รู้ว่า ตัวเราเองเคยเป็นพราหมณ์ ปฏิบัติมามีความรู้ด้านศาสตร์โหราศาสตร์มีความรู้ด้านอักขระเลขยันต์เคยสำเร็จวิชาไตรเพทนะเมื่อประมาณแปดร้อยปีที่แล้วนะ ก็ก็เลย เวลาจะอาจารย์จะทำอะไรเกี่ยวกับพิธีกรรม หรืออักขระยันต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ ไม่มีในตำราณปัจจุบันเนี่ย อาจารย์ก็จะใช้อาศัยการเข้าสมาธิ แล้วก็กำหนดจิตกลับไปหาตัวเองในอดีตนะคือเราเคยเห็นตัวเองแล้วเป็นลักษณะใดก็เข้าฌานเลยแล้วก็กลับไปที่ตำแหน่งนั้นนะพอพอได้ตำแหน่งนั้นปุ๊บก็ระลึกว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรเป็นวิชาอะไรเรื่องอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ถอนสมาธิออกมานะพอถอนสมาธิไอ้ความรู้อันเนี้ยก็จะกลับมาด้วยนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะนี่คือลักษณะของของการเรียนวิชาหลายคนก็ถามอาจารย์ว่าอยากเรียนบ้างต้องทำยังไงก็ต้องเริ่มต้นจากฝึก กรรมฐานก่อนนะหัวใจสำคัญเลยว่า ใครอยากจะเรียนวิชาต่างๆนะครับสมาธิต้องดีก่อนนะเรื่องของพื้นฐานต้องได้ก่อนนะพอสมาธิได้แล้วพื้นฐานมันได้แล้วนะ พอพื้นฐานเราแน่นเนี่ยเราจะเรียนวิชาอะไรเพิ่มนะทำสมาธิได้เข้าฌานได้ต่อไปจะเรียนมโนมยิทธิจะเรียนอภิญญาอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายนะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็เรียนวิชาก็ ต้องเริ่มฝึกสมาธิก่อนนะครับซึ่งอาจารย์เองก็มีคอร์สสมาธิทั้งออนไลน์ทั้ง onsite นะ onsite ก็จะไปฝึกกันที่วัดปฏิบัติกันเป็นคอร์สอย่างเงี้ยนะครับห้าวันเจ็ดวันก็ลองติดตามข่าวสารนะครับว่าจะมีจัดเมื่อไหร่ในช่องทางโซเชียลของอาจารย์กันนะครับ